สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ทรงทอดพระไตรสิบไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาอย่างยาวนานตลอดการครองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปีมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการ ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชมีความหมายว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกพื้นที่ให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน เช่นคณะองคมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะรัฐมนตรี หน่วยราชการในพระองค์มูลนิธิชัยพัฒนาสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนกรมการปกครองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดสมาคมแม่บ้านมหาดไทยสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์กลุ่ม บี เจ ซี Big C มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชได้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราช